เอามา case study เลย คุณพ่อของลูก มีเชื้อสายลาว เกิดที่จังหวัดนครนายก มีอาชีพรับราชการทหาร ยศจ่าสิบเอก แต่งงานกับคุณแม่ มีลูก6 คน ชาย4 คนหญิง2 คน คุณพ่อดื่มเหล้าเป็นประจำทุกวันจนติดเห็นไหม
ครับ
ดื่มทุกวันนะ ไม่ได้สนใจที่จะรับรู้เรื่องความเป็นอยู่ของครอบครัว เห็นไหมจ๊ะ
ครับ
ผลเสียเนี่ย ของการดื่มสุรา บางครั้งก็เล่นการพนันจนติดการพนัน
โอ้
ไฮโลม้า ที่ดินที่มีก็นำไปจำนองจำนำ
ครับ
คุณแม่ต้องหาเงินไปตามไถ่ถอนเป็นประจำ
โอ้
เป็นไงสุรามหาโทษ
ครับ
กับการพนัน ครอบครัวฝ่ายบิดาดื่มเหล้ากันทุกคน
โอ้
แม้กระทั่งคุณย่าอายุมากแล้วก็ยังติดเหล้า ดื่มทุกวันไม่มีเว้น
โอ้
ขณะที่ไปวัดก็ยังหิ้วตะกร้าหมาก
ครับ
และพกเหล้าไปดื่มด้วย
โอ้
ยอดคุณย่าเลย
โอ้โห
และหลงลืมประจำทานข้าวแล้วก็จำไม่ได้ก็เรียกหามาทานอีก
ครับ
แต่ว่าท่านอายุยืนเสียชีวิตอายุตอนอายุ90 ปีด้วยโรคชรา
ครับ
ตอนหลังได้มีแม่ชีท่านหนึ่งนั่งทางในดูชะตา ลูกแล้วบอกว่า พ่อเราเนี่ยอายุไม่ยืนนะ อยู่ไม่ถึงเกษียณ พอรู้ว่าพ่ออายุไม่ยืนลูกก็กลับไปบ้าน ไปชวนท่านคุย บอกกับพ่อว่าแม่ชีท่านนั่งทางในได้ บอกว่าพ่ออายุไม่ยืนไม่ถึง60 ปี ลูกก็เลยซักซ้อมถามพ่อว่า ถ้ายมบาลเขาถามว่าพ่อทำบุญอะไรมาบ้างเนี่ย พ่อจะนึกถึงบุญออกไหม
ครับ
ยอดลูกเลยดิ
ครับ
พ่อก็บอกว่าพ่อเคยจัดทอดผ้าป่าระดับทั้งกรมทหารไปทอดที่วัด ว่าซุงหรือมีแต่วัดท่าซุงมั้ง
ครับ
แต่นี่ว่าซุงมั้งจังหวัดนครนายก
ครับ
มีช้างไปแสดงเตะลูกบอลให้คนชม
โอ้
เพื่อคนจะได้มาร่วมงานกันมาก
ครับ
วัดพระธรรมกายไม่เคยเอาช้างมาเตะเลย
ครับ
ยังมีงานช้างเลยนะ
ครับ
ตอนหลังลูกได้รู้จักวัดพระธรรมกายได้มาร่วมบุญที่วัดหลายงาน และรู้ว่าได้บุญเยอะมากในแต่ละงาน อยากให้พ่อได้บุญเยอะๆก็ชวนให้พ่อเป็นประธานทอดผ้าป่าวันมาฆบูชา
ครับ
ณ วัดพระธรรมกาย ราวปี 2526 ลูกซื้อผ้าจีวรพาคุณพ่อคุณแม่มาทอดผ้าป่าแต่เช้า ก่อนจะนำผ้าไปอธิษฐานจิตในโบสถ์ ลูกก็กล่าวขอขมาคุณพ่อและคุณแม่ ว่าสิ่งใดที่ลูกได้ล่วงเกินท่านไว้ด้วยกายวาจาหรือใจก็ดี ลูกกราบขออโหสิกรรมด้วย ลูกเห็นท่านตื้นตันใจพูดไม่ออกได้แต่พยักหน้า คุณพ่อถ้าไม่ดื่มเหล้าเนี่ยท่านจะเป็นคนใจดี แสดงว่าดื่มแล้วเป็นคน
ใจไม่ดี
ใจไม่ดี
ครับ
เห็นไหมสุรามหาโทษ
ครับ
เจ้านายนี่รักเพราะขยันเอางานเอาการ แต่เมื่อดื่มเหล้าแล้วจากหน้ามือก็จะเป็นหลังมือ
อ๋อ
เป็นคนเมาที่เหมือนตัวตลก ไร้อย่างอายขาดสติ
โธ่
เมื่อท่านติดเหล้าก็ถอนตัวไม่ออกต้องดื่มเช้าดื่มเย็น
ครับ
ทำเป็นเล่นไปนะ เหล้าก็ดีบุหรี่ก็ดีเนี่ย เวลาตกเป็นทาสแล้วเนี่ยยอมตกนรกเลยนะ
ครับ
เหล้ากับบุหรี่เนี่ย ฤทธิ์มันขนาดไหนเลย ยอมตกนรกเพื่อให้ได้ดื่มเพื่อให้ได้สูบ
ครับ
แล้วก็ยังมีภัยในวัฏสงสารอีก ยอมเจ็บไข้ได้ป่วย ยอมเสียเงิน เสียทองเสียเวลา เสียผู้เสียคนเสียทุกๆอย่าง มีฤทธิ์นะ
ครับ
เห็นไหม ก่อนที่จะเสียชีวิตดูนะ ต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะโรคตับถึง4 ครั้ง
อ๋อ
และครั้งสุดท้ายภาพท่านร้องขอความช่วยเหลือลูกยังจำได้ ท่านบอกว่าช่วยพ่อด้วยนะลูกนะ พ่อเจ็บหน้าอกปวดทรมานมาก พอเจ็บปวดมากท่านก็เลย เริ่มจะเลิกได้บ้างเพราะเจ็บหน้าอก
ครับครับ
เลิกเพราะเจ็บหน้าอกนะ
ครับ
ไม่ใช่เลิกเพราะเห็นว่ามันไม่ดี
ครับ
หลังจากหายเจ็บแล้วก็มาดื่มต่อ
อืม
มาหกล้ม
ครับ
ทำให้เป็นแผลที่แขนและแขนอักเสบ บวมเร็วมากเนื่องจากไม่มีภูมิคุ้มกันเลยจึงนำไปส่งโรงพยาบาล หมอบอกต้องตัดแขน
อ๋อ
เห็นไหม
ครับ
แล้วพ่อก็เสียชีวิตด้วยโรคตับวายไตวายตอนอายุได้57 ปี
ครับ
เนี่ยยอมเห็นไหม สุราเนี่ยสุดที่รักของนักดริ้งเนี่ยแหละ ช่วงวันวิสาขบูชาที่ผ่านมา ลูกได้ฝันเห็นท่านหน้าตาหมองคล้ำมาก ไม่ทราบว่าท่านมาขอส่วนบุญหรือเปล่าคะ คุณแม่บอกเคยคิดจะเลิกกับคุณพ่อตั้งแต่มีลูกชายคนแรก ขนาดคนรักกันมากเลยเนี่ย
ครับ
ยังอยากจะเลิกเลย คุณพ่อเลยนำพี่ชายคนโตใส่กระเป๋าใบใหญ่ และคุณพ่อคุณแม่ก็ดึงกันแย่งกระเป๋ากัน
โอ้
ข้างในก็มีลูกชายอยู่
โห
แขนข้างหนึ่งของพี่ชายก็ห้อยออกมานอกกระเป๋า
โอ้
กระเป๋าเลยหนีบทำให้แขนลีบไม่โตตามตัว
โอ้ ใช่
พอโตขึ้นก็รับราชการทหาร แต่ก็เจริญลงตามคุณพ่อ
ครับ
คือดื่มเหล้าเป็นอาจิน
ครับ
เพราะว่าเห็นพ่อดื่มมาก็เลยดื่มตาม
ครับ
คุณแม่มักบ่นว่าก็รู้อยู่แล้วว่าเหล้ามันไม่ดี ตัวอย่างของพ่อก็เห็นอยู่แล้วทำไมไม่เลิกดื่มสักที และมักชอบใช้ไฟฟ้าไปช็อตปลา
โอ้
ยิงแย้
โอ้
ให้เป็นพวงไม้คุณแม่ทำกับข้าวแกล้มเหล้าให้
อ๋อ
แต่คุณแม่ไม่ทำให้และเสียชีวิตเมื่ออายุได้49 ปี เพราะกินเหล้าเมาไร้สติหกล้มและหัวใจล้มเหลว หลังจากเสียชีวิตแล้วลูกก็ไม่เคยฝันเห็นเลย พี่ชายคนนี้ในช่วงทอดกฐินคุณยายครั้งแรกรับปากคุณแม่ ว่าจะมาร่วมงานทอดกฐินยาย แต่ดื่มเหล้าเมาไม้มากภรรยาเลยขังไว้ในบ้าน
โอ้
โอ้โห
โอ้ชีวิต
แต่เขาคงนึกได้ว่าคุณแม่ชวนมาร่วมงานกฐิน80 ปีของคุณยาย เลยปีนออกทางหน้าต่าง
ครับ
แล้วก็เหมาแท็กซี่มาร่วมงานที่วัดธรรมกายจนได้
โอ้
หลังจากคุณพ่อพี่ชายเสียชีวิตคุณแม่ก็ได้สร้างพระประจำตัวคุณพ่อพี่ชายคุณย่าคนละองค์
ครับ
คุณแม่ร่วมบุญปัจจัยกับลูกทำเสาค้ำเจดีย์ และทำบุญทุกบุญตามกำลังก็เรื่อยมาไม่ขาด คุณพ่อพี่ชายคุณย่าลูกเสียชีวิตแล้วไปอยู่ที่ไหนก่อนตายมีคติอย่างไร
ครับ
ท่านได้รับบุญต่างๆที่ลูกส่งไปให้หรือเปล่าคะ
โอ้
วันวิสาขบูชาที่ผ่านมาฝันถึงคุณพ่อท่านมาขอบุญใช่หรือไม่ ถ้าลูกนึกถึงคุณพ่ออยู่ในกลางองค์พระเรื่อยๆบุญจะถึงคุณพ่อไหม
ครับ
พี่ชายมีบุพกรรมอะไรถึงแขนลีบแล้วทำไมพ่อจึงโดนตัดแขนและอายุสั้นทั้งคู่
ครับ
ลองสันนิษฐานที่ว่าทั้งสามท่านเนี่ย ควรจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
ขุมห้าครับ ขุมห้า
คุณพ่อตายเมื่ออายุ57 ปี ตายแล้วก็ดิ่งตรงไปมหานรกขุม 5ทันที
อ่า
เพราะกรรมดื่มสุราเป็นหลัก
ครับ
ทำให้คตินิมิตดำมืดสนิท ขณะนี้กำลังถูกนายนิรยาบาล รุมจับกรอกน้ำกรดสีดำ
โอ้
จนตัวละลายตายและฟื้นอย่างนี้นับครั้งไม่ถ้วน
ครับ
ทุกข์ทรมานเหลือเกิน แล้วก็จะอยู่ในสภาพนี้อีกนานทีเดียว หลังจากนั้นก็จะถูกนำไปลงทัณฑ์ด้วยวิบากกรรมอย่างอื่นอีก เพราะว่าท่านผิดศีลหลายข้อทีเดียว
โอ้
บุญที่ตัวท่านทำนะยังไม่ได้ช่องที่จะช่วย เพราะบุญที่ตัวท่านทำนะมันเล็กน้อย
ครับ
ยังไม่เพียงพอกับอาจินกรรม ที่ดื่มสุราและการพนันเป็นต้น
ครับ
ที่ถูกตัดแขนเพราะเป็นกรรมปาณาติบาต ฆ่าสัตว์ในปัจจุบัน และก็ได้แอบไปทำร้ายม้า โดยฟันขาม้าซึ่งเป็นตัวเก่งของคอกอื่นให้บาดเจ็บ
อ้าย
นี่เขาไม่ได้เขียนมา
อ้า
รวมทั้งกรรมในอดีต เรื่องมีอยู่ว่า ในอดีตก็เป็นอดีตคนขี้เมา ขอเงินกินเหล้ากับมารดา เมื่อไม่ได้ก็ทุบตี
โอ้
แล้วก็ลักขโมยเงินของท่านไปกินเหล้าด้วย
ครับ
ตายแล้วก็ไปมหานรก
โอ้
ขึ้นมาเกิดก็ลืมอดีต
ครับ
เลยทำใหม่ แล้วก็ลงใหม่
โอ้
เห็นไหม
ครับ
อยากได้เงินเนี่ย เพื่อเอาไปกินเหล้า ยอม ตกนรก
ครับ
ทุบตีมารดา ที่อายุสั้นเพราะกรรมปาณาติบาตล่าสัตว์มาทำกับแกล้ม
ครับ
พี่ชายตายแล้วเดี๋ยวอายุ49ปี ตายแล้วคตินิมิตดำมืด
โอ้
ตรงดิ่งไปมหานรกขุม 5เหมือนบิดา
ครับ
และถูกนายนิริบาลลุมกรอกน้ำสีดำอยู่แถวเดียวกับบิดา
โอ้โอ
มีความทุกข์ทรมานมาก
้
อยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
แต่ไม่ได้คุยกัน
ครับ
ที่แขนลีบเพราะว่าเวลาเมาก็ทุบตีบิดามารดาบุตรภรรยา เพื่อให้ได้เงินไปกินเหล้า
ครับ
เคยตกนรกมารอบหนึ่งแล้วเหมือนกัน นี่กรรมในอดีตนะ
ครับ
แล้วก็ต้องลงไปอีก จะต้องอยู่ในมหานรกอีกยาวนาน บุญก็ยังไม่ได้ช่องที่จะช่วย
ครับ
ที่อายุสั้นก็เพราะกรรมปาณาติบาต คุณย่าตายเมื่ออายุได้90ปี ตายแล้วก็มีคตินิมิตดำมืดสนิท
โธ่
กระดิ่งตรงไปมหานรกขุม 5ทันที
ครับ
เหมือนลูกและหลาน ไปอยู่แถวเดียวกัน
โอ้ย
กำลังถูกนายนิริวารจับกรอกน้ำกรดสีดำเหมือนกัน
โอ้
ต้องทนทุกข์ทรมานยาวนานเช่นเดียวกัน และบุญก็ยังไม่ได้ช่องช่วย ที่ลูกฝันไปก็เพราะจิตนิวรณ์เป็นห่วงท่าน ท่านอยู่ มหานรกขุม 5มาเข้าฝันไม่ได้ บุญทุกบุญที่ทำอุทิศไปให้ก็ไปรออยู่ในยมโลกเป็นหลักจ้า แต่บุญที่หลวงปู่คุมไปให้ในตอนภาคบ่ายของวันอาทิตย์ ก็จะทำให้ค่อยเบาบางแต่ก็ยังอีกนาน
ครับ
จนกว่าลูกจะเข้าถึงธรรมกายที่ละเอียดจริงๆจึงจะไปช่วยท่านได้ ให้พยายามทำความเพียรกันต่อไป อย่าท้อ อย่าวิตกกังวล จนเกินไปนะจ๊ะ เพราะความท้อความวิตกกังวลนั้นน่ะ ช่วยอะไรทั้งสามท่านไม่ได้เลย ตอนนี้ให้หมั่นปฏิบัติธรรม ทำใจให้ใสๆเห็นองค์พระมาได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ควรจะต้องทำให้มันละเอียดกว่านี้ ให้ละเอียดจนถึงระดับที่ จะศึกษาวิชาธรรมกายได้นั่นแหละ จึงจะไปช่วยท่านได้